โอ หนึ่ง โครงสร้าง สำนักงานเขตพื้นที่ต้องแสดงแผนผังโครงสร้าง การแบ่งส่วนราชการของหน่วยงานที่เป็นปัจจุบัน ประกอบด้วยตำแหน่งที่สำคัญและการแบ่งส่วนงานภายในยกตัวอย่างเช่นกลุ่ม หน่วยในหน่วยงานและกตปน จากตัวอย่างโครงสร้างการแบ่งส่วนงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จะต้อง มีคำว่าโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แล้วก็มีกลุ่ม และหน่วยตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ ที่แบ่ง เป็นเก้ากลุ่มและหนึ่งหน่วย ถ้าเกิดสำนักงานเขตพื้นที่ใด ยังไม่ได้แบ่งตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ ก็จะมีกลุ่มงานอยู่หกกลุ่ม และหนึ่งหน่วย ก็ต้องหมายเหตุไว้ว่า กลุ่มกฎหมายและคดี กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่ม ไอ ซี ที ได้เข้าไปสังกัดในกลุ่มงานใด ในส่วนการแบ่งกลุ่มงานนั้น จะต้องมีเส้นซึ่งแสดงถึงสายบังคับบัญชาซึ่งเป็นเส้นทึบ และมีเส้นประซึ่งเป็นเส้นการประสานงานกับกตปน.